สวัสดีครับ ผมนายไพวันโสภาพล จัดหางานจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสวทยโสธร เอฟ เอ็ม เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับที่มาให้โอกาสสำนักงานจัดหางานจังหวัดยโสธรนะครับได้มีโอกาสเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์นะครับให้ประชาชนผู้สนใจ คนหางานนะครับที่กำลังว่างงานอยู่ก็ดีนะครับ ในภาพรวมทั้งระดับ พื้นที่ใกล้ไกลนะครับเพราะว่าหน่วยงานของ กรมการจัดหางานนะครับซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ทุก กลุ่มเป้าหมายนะครับซึ่งในวันนี้นะครับได้รับการประสานงานจากสวทยโสธรมาว่า จะมาคุยกันเรื่องการให้บริการคนพิการนะครับซึ่งคนพิการนะครับเป็นภารกิจนะครับหนึ่งในภารกิจที่เรารับผิดชอบก็คือการบริการจัดหางานในประเทศนะครับ คนพิการถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มเป้าหมายพิเศษนะครับซึ่งทางกรมการ จัดหางานหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัด ยโสธรซึ่งอยู่ในส่วนภูมิภาคนี้ก็ให้ความสำคัญ เป็นอย่างมากเลยนะครับเรามีภารกิจที่หลากหลายแต่วันนี้เรามาเจาะจงเรื่องภารกิจของภารกิจเราที่ต้องให้ความช่วยเหลือคนพิการนะครับ ที่ผ่านมานะครับคนพิการนี่มีจำนวน มากทีเดียวนะครับที่ขาดโอกาสทางสังคมนะครับที่เราจะต้องเข้าไปบริการ ให้ทั่วถึงนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ นายจ้าง หรือคนพิการนะครับที่ต้องการ อยากจะ เชื่อมโยงความสัมพันธ์เช่นนายจ้างจ้างคนพิการนะครับซึ่งกฎหมายตามพระราชบัญญัตินะครับ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับคนพิการเนี่ยซึ่งบังคับให้นายจ้างนะครับที่มีลูกจ้าง ตั้งแต่หนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะครับซึ่งจะต้องบังคับให้ จ้างลูกจ้างหนึ่งคนนะครับ ตามมาตราสามสิบสามนะครับหากไม่ประสงค์จะจ้างก็ต้องส่งเงินเข้ากองทุนตามมาตราสามสิบสี่นะครับ หรือนะครับก็ดำเนินการดำเนินการตามมาตราสามสิบห้านะครับของพระราชบัญญัตินี้นะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานจัดหางานจังหวัดยโสธรนะครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ ให้คนพิการให้นายจ้างนะครับที่ต้องการ จัดจ้างคนพิการเข้าทำงานโดย การ ตามบังคับข้อกฎหมายนะครับแล้วก็ คนพิการที่มาขึ้นทะเบียนการว่างงานเราเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสได้มีงานทำนะครับไม่พึ่งพา ผู้อื่นนะครับเป็นการช่วยเหลือลดภาระทางสังคมหรือสร้างโอกาสการมีงานทำให้คนพิการนะครับ ให้มีหน้ามีตาในสังคมให้มีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนดีขึ้นนะครับ สำหรับคนพิการนะครับปีนี้นะครับมีจำนวนน้อยมากนะครับมีอยู่สี่รายที่เข้ามาใช้บริการนะครับโดยมีขบวนการนะครับที่เข้ามาใช้บริการนะครับก็ต้องมา เข้า รับบริการที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดยโสธรนี่ก็คือเข้ามาขึ้นทะเบียนนะครับโดยพนักงานเจ้าที่ก็จะต้องดำเนินตามขั้นตอนนะครับซึ่ง มีอยู่ ไม่ ไม่มากขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับซึ่งทางพนักงานเจ้าที่พร้อมที่จะดำเนินการช่วยเหลือท่าน ตามขั้นตอน พูดพูดง่ายๆก็คือขั้นตอนทั้งหมดอะที่จะ พาทำพาชี้แนะพาช่องทางไปนะครับ อีกกรณีก็คือทางกรมการจัดหางานนะครับมีช่องเว็บไซต์นะครับหากไม่สะดวกมานะครับก็ขึ้นทะเบียนทาง ช่องทางเว็บ แอปพลิเคชันไทยมีงานทำนะครับมีวิธีการใช้งานสำหรับผู้พิการนะครับก็มีการค้นหาตำแหน่งงานว่างที่สนใจผู้สนใจนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับมีระบบ จี พี เอส นะครับก็คือการสำรวจเชิงพื้นที่นะครับในทางภูมิศาสตร์มีหลักสูตรการฝึกอบรมนะครับ มีหลากหลายนะครับก็สามารถเข้าไปค้นหาได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดยโสธรหรือ เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับ เอาละครับที่ผ่านมานะครับ คนพิการนะครับซึ่งเรามีภารกิจหนึ่งนะครับ ซึ่งคนพิการจะต้องได้รับสิทธิ์นะครับนอกจากที่ลงทะเบียนไว้สี่คนแล้วนะครับแต่เรายังมีผลการดำเนินการอยู่ขณะนี้ณณวันที่ สองเมษายนที่ผ่านมานะครับ เรามีสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดจังหวัดยโสธรเนี่ย จำนวนห้าแห่งนะครับ หน่วยงานภาครัฐจำนวนสองแห่งนะครับซึ่งมีคนพิการที่เข้าได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือครั้งนี้อยู่ที่ เจ็ดรายนะครับก็ มี เป็นชาย สามเป็นหญิงสี่รายนะครับซึ่ง เป็นคนพิการทางความเคลื่อนไหวทางร่างกายนะครับเป็นคนพิการทางการมองเห็นนะครับกลุ่มนี้นะครับก็มารับบริการนะครับซึ่ง ได้รับการ ช่วยเหลือนะครับตามมาตรา สามสิบห้า แห่งกฎหมายนะครับก็คือ การ จัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการหกรายนะครับแล้วก็การจ้างเหมาช่วงงานหรือจ้างเหมาบริการจำนวนหนึ่งรายนะครับนั่นคือผลงานที่ผ่านมานะครับในอีกประเด็นหนึ่งก็คือ กรณีนายจ้างอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ ยื่นขอใช้สิทธิ์ตาม กฎหมายของมาตรา สามสิบห้า มีภาคเอกชนที่มาจากส่วนกลางนะครับจำนวน ยี่สิบเก้า แห่งนะครับ มีคนพิการในพื้นที่ของจังหวัดเรานี่ครับไม่น้อยเลยนะครับแปดสิบหกคนนะครับเป็นชาย สี่สิบเก้า คนหญิง สามสิบเจ็ด คนนะครับส่วนมากก็คือเป็นการ จ้างเหมา ช่วงงานหรือจ้างเหมาบริการนะครับจำนวน สามสิบสี่ รายนะครับ และการให้ความช่วยเหลืออื่นใด สามสิบห้า รายนะครับการจัดสถานที่บริการจำหน่ายหรือบริการหรือบริการต่างๆในจำนวนหนึ่งรายนะครับการฝึกงาน สิบหก รายนะครับนั่นคือที่ผ่านมานะครับ เป็นการจ้างเหมาช่วงงานเป็นการ ฝึกงานซึ่งมากกว่านะครับ นี่แหละครับก็คือคนพิการเห็นจะเห็นได้ว่าคนพิการนะครับในพื้นที่เนี่ยเราได้รับบริการในพื้นที่ นะครับก็มี ค่อนข้างสูงนะครับเป็นภารกิจเราหน้าที่เราที่ต้องช่วยเหลือนะครับในส่วนของสี่รายเนี่ยเนี่ยครับเราก็จะดำเนินการ เข้าในระบบเช่นผลงานที่ผ่านมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอเชิญชวน คนพิการนะครับที่ยัง มีโอกาสนะครับมารับมาขอใช้สิทธิ์ใช้บริการณสำนักงานจัดหางานจังหวัดยโสธรได้ในวันและเวลาราชการนะครับหรือ ท่านใช้บริการทางเว็บไซต์ไทยมีงานทำได้นะครับณโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง สวท ยโสธรณโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทางนายจ้างสถานประกอบการล่วงหน้านะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ยินดีรับใช้พี่น้อง กลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มนะครับ ซึ่ง มีโอกาสผ่านมาก็มาแวะมาดูตำแหน่งงานว่างถ้าไม่สะดวกก็ดูทางเว็บไซต์นะครับข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้ก็ ถึงไปทุกชุมชนทุกหมู่บ้านแล้วนะครับก็ท่านไม่สะดวกก็ใช้ช่องทางนั้น นะครับหรือจะมาพูดคุยมาสอบถามมา สอบถามประเด็นปัญหาด้านอื่นๆทางเราก็ยินดีนะครับณโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ